เอายัง
สวัสดีครับ
เอายัง
เอาเลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับแจ็คกี้จอมรีวิว เราจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวครั้งแรกของเรานะครับนั่นคือการรีวิวห้องน้ำเราจะมาดูกันนะครับว่าห้องน้ำแต่ละห้องมีความพิเศษอะไรนี่คือ
อ้าว อ้าวเนี่ย
ส้วมคนอวบนะครับส้วมคนอวบนี้ก็คือให้สำหรับคนอวบเข้านะครับอ่าเราจะมาดูกัน เราจะมาดูกันนะครับส้วมคนอวบนี้ก็คือส้วมที่ให้คนอวบเข้าไปนะครับนี่เราคนดีเราก็เข้าไป bye bye พอเข้ามาเสร็จแล้วนะครับแล้วก็
อย่าแกล้งป๊าป๊า
อ่าเปิดประตูให้ด้วยครับ
<laughs>
เปิดประตูให้ด้วย อ่าเวลาเราทำภารกิจเสร็จแล้วนี่เราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ นี่เราต้องทำแบบผมนี่คือส้วมที่หนึ่งที่เราจะรีวิวต่อไปส้วมที่สองนะครับนี่คือส้วม
อ่ะ
Snow White Let it go Let it go ตามเรามากันดีกว่าครับ เวลาที่คุณนั่งอุจจาระนะครับคุณจะมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณเป็น
โอ้โห
Snow White ในดินแดนหิมะปล่อยแสงปล่อยหิมะ นี่คือห้องน้ำ Snow White เข้ามาดูข้างในกันครับ เข้ามาดูอ่าเราจะให้ดูวิวสามร้อยหกสิบองศา นี่คือ วิว Snow White เด็กสนุกมากครับอ่ะ
สนุกไหมคะ
เดี๋ยวเราไปดูส้วมต่อไปกันครับ ส้วมต่อไปก็คือส้วมเซเลบริตี้ ส้วมคนดังนะครับ ส้วมคนดัง
Thank you อย่าปิดสิลูก
อ่า ส้วมคนดังนี้นะครับเอาไว้ให้สำหรับคนที่อยากเป็นคนดังอยากมีแรงบันดาลใจ ให้บรรยากาศอารมณ์ในขณะที่เวลาคุณนั่งอุจจาระหรือว่าทำธุรกิจไปเนี่ยนะครับมันจะเห็นแบบ ความฟรุ้งฟริ้ง รู้สึกว่าตัวเองเป็นเซเลบริตี้ นี่นะครับ
ว่างค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราไปดูส้วมต่อไปกันดีกว่า
ไปไหน Thank thank you มาเร็ว
อันนี้เป็นความใฝ่ฝันของทุกคนนะครับนี่ก็คือส้วมทองคำส้วมทองคำสำหรับสุลต่านจากตะวันออกกลางและเศรษฐีจากทั่วทุกมุมโลกก่อนจะเข้าเราจะต้อง
เด็กๆ มันจะหายนะ ถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าก่อนนะครับ เราต้องให้เกียรติกับส้วมทองคำด้วยนะครับ นี่
มา
ก่อนเข้าเราจะต้องถอดรองเท้า ของทุกชิ้นนะครับทำจากทองคำหมด เปิดฝาด้วยความละเมียดละไมทองคำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะสามารถนั่งอุจจาระ
แต่ว่ามันกระจกใสนะคะทุกคน แต่ว่านั่งครีบไปนี่ก็จะรู้สึกว่า อ้าวทำไมมันไม่มี <laughs> ทำไมมันไม่มีที่ปิดนะ
เหมือนกับเวลาที่เราขับรถเบนซ์เราก็ต้องเปิดกระจกให้ทุกคนเห็นหน้านั่นแหละครับเช่นเดียวกัน
คือคือเห็นไหมคะ เห็นชัดมากเลยค่ะ ถ้านั่งอื้อไปนี่ก็คือเห็นหมดเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างในส้วมใบนี้กลายเป็นทองคำหมดนะครับ
ปาเด็กๆ อย่าทำเล่นปาจะไปแล้วนะคะ อันต่อไป
ส้วมต่อไปก็คือ ส้วมคุณหนูครับส้วมคุณหนูนี่เป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะ ดีมากเลยครับชอบมาก มีที่ให้สำหรับเด็ก เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนผ้าอ้อมแพมเพิร์สนะครับแล้วก็มีที่นั่งสำหรับเด็กด้วยอ่ะ กล้องลองเดินตามเข้ามาครับเป็นเป็นส้วมที่เหมาะสำหรับเด็กๆมากนะครับอันนี้แนะนำเลย
มีการเรียนรู้ด้วยค่ะ
อ่ามีที่วัดส่วนสูงให้เด็กมีที่ฉี่ให้เด็กนะครับตรงนี้ถือว่าดีมากสำหรับคนมีครอบครัวนะครับ
อือนี่ค่ะ
อ่า ดีมาก อ่ะเรามาที่ส้วมสุดท้ายของวันนี้กันครับ
มาคุณแตงกวาค่ะ
ส้วมสุดท้ายของวันนี้คือส้วมปริศนาครับถ้าอยากรู้ว่ามันปริศนายังไงนะครับ
ตามกันไปดูเลยค่ะ
จริงๆแล้วเป็นส้วมใส
อ๋อ
เหมือนส้วมเศรษฐีเมื่อกี้เหมือนส้วมทองคำแต่ว่าเมื่อเราเปิดเข้าไปเนี่ย
แตงกี้เปิดประตูไว้ลูก เปิดไปให้แม่รี
เมื่อเราเปิดเข้าไปนะครับไฟมันจะดับ ไฟมันจะดับ
อ๋อ เราจะมองไม่เห็นใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ย
อ่ะลองปิดไฟสิคะ
ไฟมันจะสว่างอ่ะ
ออกก่อนลูก
ไฟมันจะสว่าง ให้เราลงนอนไว้ แล้วเราก็นั่ง
<laughs> เห็นเหมือนกันค่ะ เห็นเหมือนกันค่ะ ถ้าอื้อ ถ้านั่งอื้อก็เห็นค่ะ
เป็นส้วมปริศนาที่เราไม่สามารถไขปริศนาได้ครับเมื่อเราไขปริศนาได้ไฟมันจะดับแล้วคนจะมองไม่เห็นเราครับ
นี่ค่ะ เดี๋ยวลองเข้ามาดูสิคะ
สับรอน
อ้าว เขาจะเห็นเราไหมคะ นี่คือส้วมปริศนาค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ ออกไปค่ะทุกคน ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันใหม่นะครับวันนี้ขอจบการรีวิวแบบวุ่นวายแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
อ่าเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับหรือยังคะ คุณวุ่นวาย อย่าไปหากดเล่นนะคะ คุณวุ่นวาย
แล้วพบกับ แล้วพบกับแจ็คกี้จอมรีวิวในตอนหน้านะครับมาติดตามกันว่าเราจะไปรีวิวอะไรกันสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย